สวัสดีค่ะสายค่ะมาเจอกันกับสีผมใหม่นะคะเพิ่งทำมาล่าสุดเลยเป็นโทน matte brown น้ำตาลละมุนละมุนนะคะเป็นโทนที่แบบถูกจริตใจมากแต่ด้วยอากาศบ้านเราเนาะทั้งร้อนทั้งฝนแบบนี้มันก็จะทำให้ทั้งหนังศีรษะมันไวนะคะผมก็มันไปด้วยยังจะสะสมเรื่องความอับชื้นที่ทำให้เกิดกลิ่นด้วยนะคะอ่ะใครที่กำลังเซ็งเจอกับปัญหาเดียวกันแล้วก็แอบเป็นสาวที่ไม่ชอบสระผมบ่อยนะคะจะบอกว่าคลิปนี้มีทางออกค่ะเพราะว่า Dove เขาออกทรีทเมนต์มาใหม่ล่าสุดนะคะเป็นการบำรุงแบบเข้มข้นแต่มาในเนื้อครีมเจลลี่ที่บางเบาสามารถชโลมได้ตั้งแต่นี้เลยโคนจะหลดปลายผมของเรานะคะและที่สำคัญล็อกผมหอมได้ยาวนานถึง 72 ชั่วโมงค่ะนี่เลยค่ะน้องใหม่ล่าสุดนะคะ Dove Micellar Fresh Nourishment Treatment Mask ค่ะหน้าตาซองเป็นสีเขียวน่ารักแบบนี้หาซื้อง่ายมากที่ 7-Eleven ทุกสาขาซองละแค่ 12 บาทเท่านั้นนะคะบอกเลยว่าเป็นไอเทมที่ตอบโจทย์คนที่ขี้เกียจสระผมทุกวันยิ่งนักนะคะเพราะว่าเขาช่วยคงความหอมให้ติดผมเราเนี่ยยาวนานได้ถึง 72 ชั่วโมงใส่อ่านไม่ผิดทุกคน 72 ชั่วโมงหารไปก็คือ 3 วันเต็มๆนะคะเพราะว่าเขามีเทคโนโลยีที่ชื่อว่า Fragrance Locks ค่ะที่ช่วยลดในเรื่องของกลิ่นอับชื้นนั่นเองนอกจากเรื่องของความหอมแล้วน้องคนนี้ยังช่วยบำรุงผมเราแบบล้ำลึกด้วยนะคะเพราะว่าเขาใส่ตัว Aqua Peptide มาถึง 10 เท่าด้วยกันค่ะซึ่งตัวนี้เนี่ยจะช่วยในการเติมน้ำแล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับเส้นผมที่แห้งกรอบนะคะทั้งที่เกิดจากการทำสีทำเคมีโดนแดดหรือว่ามลภาวะต่างๆให้กลับมาเป็นผมที่นุ่มสลวยค่ะโดยมาใน texture ที่แบบเป็นเนื้อเจลลี่บางเบานะคะเขาเรียกว่าเป็นเนื้อ light cream ค่ะสามารถลงได้ตั้งแต่นี้เลยโคนผมของเรานะคะโดยที่ไม่ทำให้ผมมันไวด้วยนะหลายคนอาจจะกังวลว่าโอ้โหชโลมตั้งแต่โคนมันต้องมันไวตัวนี้ไม่นะคะแถมยังไปช่วยลดรังแคลดอาการคันด้วยเพราะว่าเขามีตัว Soothing Scalp Care ที่ช่วยปลอบประโลมหนังศีรษะของเราค่ะ คุณสมบัติมาเต็มขนาดนี้เราต้องรีวิวจัดเต็มไปนะคะชีวิตสู้มาเราต้องสู้กลับค่ะถ้าเขาบอกว่าล็อกผมหอมได้ยาวนานได้เลยเดี๋ยวไซจะออกไปใช้ชีวิตให้สุดโดยที่จะหยุดสระผม 3 วันเต็มๆนะคะน้องคนนี้จะเอาอยู่ไหมเราก็ไปพิสูจน์พร้อมกันค่ะแต่ก่อนอื่นใดตอนนี้ขอไปสระผมแล้วก็บำรุงด้วย Dove Treatment กันก่อนนะคะ
มาดูเนื้อสัมผัสกันค่ะ เขาจะเป็นเนื้อเจลลี่ที่มีความหยุ่นๆเบาๆนะคะ สามารถนวดลงไปได้ตั้งแต่โคนผมเลยค่ะ สังเกตดูจะเห็นว่าทรีทเมนต์เนี่ยซึมเข้าผมได้ง่ายมากนะคะ แล้วช่วงปลายผมจะรู้สึกเลยว่าช่วยให้ผมเราลื่นขึ้น เพราะว่าสางได้ตั้งแต่ผมเปียกค่ะ ซึ่งระหว่างที่ใช้นะคะ โอ้โห กลิ่นหอมฟุ้งไปทั้งห้องน้ำเลยค่ะทุกคน เป็นกลิ่นแนว fruity หวานๆที่ได้ความ fresh นะคะ ใช้แล้วก็จะรู้สึกสดชื่นค่ะ ซึ่งหลังใช้อันนี้นะใส่แค่เป่าให้แห้งไม่ได้ไดร์ตรงแต่อย่างใดนะคะ และนี่ก็คือผมที่ได้ ทิ้งตัวพลิ้วสวยดีมากนะคะ โดยที่โคนเนี่ยยังมี volume ไม่ได้ดูลีบแบนและที่ชอบมากคือความเงาค่ะทุกคนอ่ะผมพร้อมแล้วไปลุยกันเลยจ้า
ถามว่าต้องเป็นคนมั่นใจเบอร์ไหนหลังจากที่เราเพิ่งสระผมใส่ทรีทเมนต์มันแบบ ผมหอมๆสิ่งแรกที่ใส่เลือกมาทำนั่นก็คือ
หมูกระทะ เริ่มวันแรกแบบเล่นใหญ่ไฟกระพริบมากจ้าทั้งกลิ่นทั้งควันความมันมาเต็มเลยนะคะ แค่นี้ไม่พอค่ะ กลับบ้านด้วยนี่วินมอเตอร์ไซค์จ้า จะรอดไหม
นี่ก็คือสภาพผมวันแรกของเรานะคะ ที่ไปลุยทั้งหมูกระทะแล้วก็นั่งมอเตอร์ไซค์กลับบ้านค่ะ สภาพผมยังเงาสลวยสวยดีนะคะ ส่วนเรื่องกลิ่นนั้น มาพิสูจน์กัน เฮ้ย จริงดิ เฮ้ยทุกคน มันไม่ได้มีกลิ่นควันของหมูกระทะติดมาเลยอะยังเป็นกลิ่นแบบกลิ่นหอมจาก Dove อะแต่ต้องบอกตามตรงนะคะ ว่ากลิ่นมันก็จะบางกว่าตอนที่เราแบบเพิ่งสระผมลงทรีทเมนต์น่ะ แต่ในความที่ผ่านเตาหมูกระทะมาเป็นชั่วโมงชั่วโมงขนาดนั้นแล้วกลิ่นแบบไม่ติดผมเลยเป็นอะไรที่แบบ Amazing มาก รอดวันแรกมาได้แล้วจ้า
เริ่มวันที่ 2 ก็แว้นอีกแล้วค่ะ วันนี้ใส่ไปออกกำลังกายนะคะ กับกิจกรรมพิลาทิสค่ะ แม้จะดูเป็นการออกกำลังกายอยู่ในห้องแอร์แต่บอกเลยว่าคุณครูจัดให้แบบเต็มเต็มเหนียว แทบจะสลบคาเครื่องไปเลยนะคะ เล่นเสร็จนี่ก็คือสภาพเหงื่อชุ่มจ้า ดึงยางรัดผมออกมาในโคนผมก็คือแฉะไปด้วยเหงื่อ แล้วก็เดินกลับบ้านไปอีก โอ้โห สภาพนะคะ แล้ววันสุดท้ายของเราก็นั่งรถเมล์ไปเลยจ้า ไม่มีแอร์ใด ๆนะคะ ทั้งฝุ่นควันทั้งลม โอ้โห เป็น 3 วันที่เรียกได้ว่าสุด
ครบ 3 วันเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนหลังจากเราได้ลองใช้น้องคนนี้นะคะทรีทเมนต์ใหม่จาก Dove ที่เขาเคลมมาว่าหอมติดผมได้ยาวนานถึง 72 ชั่วโมง มาพิสูจน์ผลลัพธ์กันค่ะ ก่อนอื่นมาดูสภาพผมก่อนนะคะ นี่ก็คือผมที่ไม่ได้ผ่านการสระมา 3 วันเต็มๆนะคะ แต่ให้ดูจ้ายังมีความนุ่มพลิ้วดีอยู่ แล้วก็สามารถสางออกได้ถือว่ายังลื่นดีเลยนะคะ ส่วนโคนผมนะคะให้ดูว่าไม่ได้ดูมันเยิ้มแล้วก็ไม่ได้ดูฟีบลีบแบนแต่อย่างใดนะคะ คือสามารถแบบเนี่ยขยุ่มขยุ่มแล้วเซตให้เขาดูมี volume ขึ้นมาได้ ส่วนตัวไซถือว่าโอเคนะ แต่ถ้าถามว่าแบบไม่มันเลยไหม มันก็มันขึ้นมาประมาณนึง เพราะว่าเราก็ไปเผชิญทั้งหมูกระทะออกกำลังกาย แล้วก็โดนพวกควันรถนะคะ แต่โดยรวมไซว่าสภาพผมเนี่ยมองด้วยตาเปล่าถือว่าโอเคมากๆ ส่วนในเรื่องของกลิ่นมาพิสูจน์กันค่ะ เฮ้ยทุกคนจะบอกว่ายังหอมกลิ่น Dove อยู่จริงค่ะบ้าบอมากนี่ 3 วันแล้วนะ แต่กลิ่นมันก็จะไม่ได้แบบหอมฟุ้งเหมือนวันแรกนะคะ กลิ่นจะเหลือความชัดอยู่ประมาณเนี่ยค่ะกลางๆผมส่วนปลายเนี่ยก็จะบางกว่านะคะ แต่ใด ๆที่ชอบมากก็คือ ไม่มีกลิ่นของควันร้อนหรือว่าหมูกระทะเกาะติดผมของเราเลย อันนี้เป็นสิ่งที่เลิศมากนะคะ ดังนั้นที่เขาบอกมาว่าหอมติดผม 72 ชั่วโมงก็พูดเลยว่าทำได้จริงนะคะ แต่อันนี้มันก็คือการทดลองของทรายคนเดียวเนาะก็อยากให้เพื่อนๆได้ทดลองแล้วก็มาเมาให้ฟังกันบ้างนะคะ ใครอยากลองน้องคนนี้ตรงเข้าไปเลยค่ะที่ 7-Eleven ทุกสาขาซองละแค่ 12 บาทเท่านั้นนะคะ ซึ่งเขาทำมาแบบซองอย่างนี้ใช่ว่าสะดวกมากเวลาที่พกไปเที่ยวพกไปทริป ซึ่งเวลาไปเที่ยวบางทีก็ไม่ได้สะดวกสระทุกวันเนาะสระแล้วก็ใช้น้องคนนี้ตั้งแต่วันแรกนะ ผมก็จะได้หอมไปยาวๆค่ะ แล้วอย่าลืมใช้เสร็จมาเมาให้ฟังกันด้วยนะคะ รอฟังผลกันอยู่นะ แล้วเจอกันคลิปหน้าหวังว่าคลิปนี้จะถูกใจกันค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย